แม่หนูทรมานนะแม่1 2 3คุณยายจำแววตาหลานได้นะผมให้ผ่านแค่นี้นะ1 2 3
เออ
ยายยาย
โอ้ย
ยาย ยายหนูทรมานนะยาย
ใช่ใช่
ยาย ให้ ยาย โอ้
นะ
โหสิให้ก๊อฟด้วยนะ
จ้ะ อโหสิอโหสิ
นะ
อโหสิ
โอ้ผมหายไม่ออกทรมานมากเลย พี่สาวลองคุยผมก่อน เบื้องต้นคือ มันยังไง เอาบ้านนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยตัวพี่ผมเจอแล้ว พูดมาเลย ไม่ต้องเขิน
มัน เป็นยังไง
ก็เบื้องต้นก็ที่อยู่มาก่อนก็ใช่แม่อยู่มาก่อน
หมายถึง
ยังไงแม่ในบ้านเนี้ย
แต่ก็ดีที่ดีก็ดูที่ดี
เดี๋ยวเสีย ดีเจ้าที่ดีมากรู้เปล่าเจ้าที่แรงนะ
ใช่ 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 ใช่
เจ้าที่บ้านหลังเนี้ยเป็นเจ้าที่ที่อยู่รวมอยู่ตรงนี้นะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เป็นเจ้าที่รวมอยู่นี้หมดเลยดีแรงมากและเจ้าที่เนี่ยแรงแล้วก็สูง
ใช่ เนี่ย
ไม่ใช่เจ้าที่ชาวบ้านธรรมดากระจอกกระจอกนะ
แต่เขาก็ฝันดีเลยนะเนี่ย
ใช่เจ้าที่ดี
เขาลูกปู่
หนึ่งอย่างดีแล้วในบ้านเนี้ยมีทั้งดีและ
นั่นแหละ
ก็มีวิญญาณอะไรต่ออะไรที่อยู่ด้วยอะไรด้วยเดี๋ยวจะจัดการให้ แล้วก็อย่างครับ พี่สาวอะ คิดว่าเนี่ยสมมติตัวในตัวพี่สาวเนี่ยมันเป็นยังไงเราว่าผมมา มันรู้สึกเป็นยังไงรู้สึกไม่ดีหรือดีหรือยังไงพูดมาครับ
เดี๋ยวเราทำไม่ดี
ก็บางทีก็รู้สึกดีบางทีก็รู้สึกแบบไม่ดี
ไม่ดีคือยังไงบอกผมมา
ไม่ดีคือแบบว่ามันมีเรื่องอะไรที่มันทำให้เราแบบ
พูดไปพูดไปพูดไปอ่ะ เวลาผ่านไปไหนมาไหนชอบขนลุกใช่ป่ะ
เราไม่ทิ้งแต่เรา
ใช่
ใช่ไหมเวลาผ่านไปไหนมาไหนชอบขนลุกเวลาถึงวันพระวันอะไรจะรู้สึกอาการอะไรเป็นอย่างไงใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
มองหน้าผมนะ กูชื่อเนี่ยนะ เนี่ยร่างกูมองไว้ลูกไม่ต้องกลัวนะ กูเนี่ยชื่อพ่อปู่ขุนหารชาญชัย สิ่งที่อยู่ในตัวมึงนะอย่าเสียเชื่อ มือมาเสียชื่อเสียชื่อเสียชื่อมองหน้าผมไว้นะ อย่าเสีย นี่ พี่ขอทูบหน่อย ผมต้องไหว้เจ้าที่ก่อน ขออัญเชิญท่านเจ้าที่มาณ บัดนี้เธอหนีเสียเชื่อมา มาเฮ้ย มาแล้วเด็ก หน้าผมนะ เห็นไหมอ่ะ เราอะ เจ้าที่ที่เนี่ยเห็นไหมอ่ะ ไหว้กูให้กูบอกชาวบ้านชาวช่องแถวเนี่ย ให้ของกูเดี๋ยวถามไอ้หนุ่มคนนี้เอาว่ากูชอบอะไรแล้วเดี๋ยวพวกมึงจะอยู่กินดีมีสุขกูนี่แหละเจ้าที่ที่เนี่ยเห็นกูนะ เราเจ้าที่ที่เนี่ยอยู่มานมนานแล้วนะเนี่ย เยือกเย็นอารมณ์เย็นนะหนูอ่ะใช่ไหมอ่ะน่ารักเห็นอยู่กันอยู่ประจำตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้ว มาเดี๋ยวดูอีหลานคนนี้ก่อน ตาเจ้าที่เนี่ย เวิงเนี่ยหมดนี่เลยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เสีย ลูกเสียอายุเท่าไหร่
22
22เป็นไร
ผูกคอ
ไหนที่ไหน
ก็นั่นน่ะตรงร่อง
ในบ้านนี้ใช่ป่ะผูกคอตายในบ้านนี้ใช่ป่ะ
ไปชี้ให้เขาดูตรงหลัง
คุณยาย จำแววตาหลานได้นะ ลูกผูกคอตายในบ้านนึกไม่ต้องพูดว่าเรื่องอะไรแล้วกัน นึกถึงลูกไว้ เชียวไปยัง มา จำแววตาลูกได้ป่ะรู้ ใช่ไหม แม่หนูทรมานนะแม่ยายมานี่ยายมานี่เร็ว
ยายมา
เร็วเร็วผมให้แป๊บเดียว ใช่ลูกนะ1 2 3คุณยายจำแววตาหลานได้นะผมให้ผ่านแค่นี้นะ1 2 3
เออ
ยายยาย
พูด
ยาย ยายหนูทรมานนะยาย
ใช่ใช่
ยายให้พระหนูไปที่นี่ก่อนจะไปเที่ยวได้ยังไง นี่พอให้ผ่านมาก็ไม่ชอบออกเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
ใช่เป็นอย่างนั้น
ขออนุญาตนะหนูนะขออนุญาตท่านเจ้าที่นะโอ้ย เมื่อกี้ลูกเลยนะ ใช่ยักหน้านะ อยากได้ อยากได้นี่ดีมาจะทีเดียวเลยหลานอยากได้นี่นะ เขาพูดชื่อเขาอะ เวลาพูดกับพี่พูดชื่อเขาใช่ไหม เขาไม่ได้พูดหนูพูดอะไรพูดชื่อนะ ให้พระประจำวันเกิดกอบให้พระประจำวันเกิดกอบ นะแม่ให้พระประจำวันเกิดกอบนะแม่นะ
เขาพูดแบบนี้เลยนะ
ขออนุญาตเขาอยากกอด โหสิโหสิให้ก๊อฟด้วยนะแม่นะ นะแม่
โอ้โหสิให้
นะแม่นะนะแม่ ตกจาก ไปลูกก้มลงไปกับตีแม่มึงให้เรียบร้อยไป คิดดีทำดีในโลกของมึงนะมีอะไรนึกถึงกูเดี๋ยวกูจะช่วยดูแลมึงไป จบ กราบตีนคุณยายอยู่เนี่ย ไปคุณยายพูดหน่อย
ก็บวชก็บวชบวชก็บวชไป
เอาโหสิให้หลานนะ
จ้าโหสิโหสิจ้าโห
เดินตามมา ปากมาเดี๋ยวยืนยายยืนนี่ยายยืนนี่ ได้แล้ว ตาก๊อฟนะใช่นะ พอผมปล่อยนะ ยาว โอ้
ไม่น่า
โหสิให้ก๊อฟด้วยนะ
จ้าจ้าโหสิโหสิ
นะ
โหสิ เนี่ยไม่น่าเนี่ย
โอ้โหหายไม่ออกทรมานมากเลย
ใช่ใช่
จบไป ไปซื้อ
โหสิ
เอาโหสินะ โอ้ไหนคือไหน ตรงไหนเลย ตรงนี้เลยนะเนี่ยผูกคอตายตรงนี้นะครับนี่ มึงชดใช้กรรมของมึงไปตามภาษาของมึงนะเจ็บปวดไปนะกูแค่ลงอาคมของไว้ไม่ให้มีใครมาทำไม่ให้มีใครมาตัวตายตัวแทนแค่นั้นเองนะชุบเรียมายามาชุบเรียมายามายามาเรียมายามาเรียมาชุบเรียชุบเรียมายามายาแต่แป๊บนึงนะชุบเรีย ชุบเรียชุบ ชุบเรียสีโนเมเทพเทวานังพระหลักเมืองเทพเทวานังกูพอหลักเมืองราชบุรีนะไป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 หมดเวรหมดกรรมกันได้ก็หมดเลยนะ คุณยายมานี่เร็วคุณยายสองคนเลยมานี่เร็ว เราพ่อปู่ขุนหารนะชาญชัยนะคุณศรีชาญชัยนะเป็นองค์ของไอ้ลุงคนนี้นะ ตอนเราเสียชีวิตเราเป็นคนแก่เหมือนกันแค่แหละเราเป็นเจ้าพญาเพื่อขุนหารนะ
จ้า
อ้าวให้พรนะเดี๋ยวตาจะให้พรหนูนะพนมมือนะ
จ้า
สีลูเมเทพเทวานังพระขอให้คุณป้าขอให้หนูนะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะให้สุขภาพร่างกายนะยั่งยืนยาวไปนะอยู่คู่ลูกหลานไปชั่วกับชั่วการเด้อก้มหัวพุทโธในใจ บาย ไม่ ก้มหัวนะคิดสิ่งใดนะขอให้เป็นอย่างที่มึงคิดมึงคิดอะไรมึงพูดอะไรอ่ะมึงพูดไปเป็นตามนั้นเกือบทุกอย่างนะคนคนนี้เวลาใช้ไหมเวลาพูดอะไรไปตามนั้นนะ บุญเยอะนะคนนี้นะเอาก้มหัวเดี๋ยวตาให้นะเจ้าที่ด้วยนะ
ไม่เป็นไรนะ เกลือ
วันนี้ให้โชคดีด้วยนะ
ขอให้คุณหมอสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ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 
แล้วขอให้เดินทางด้วยปลอดภัย
ครับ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 
แล้วขอให้มีวาสนา
ครับ
ร่ำรวย
ครับสาธุ
สาธุสาธุ
มา ผมด้วย คุณป้าเนี่ยพูดแล้วศักดิ์สิทธิ์เนี่ยป้าคนเนี้ย
เออ
กับผัวผมเลย
อ้าว
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองคุณหมอ
โอ้ย ครับ ครับ ครับ
อายุเย็นเป็นสุขเป็นร่ำไม่รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ
ครับครับ พี่สาวให้ผมด้วยมา ให้ผมด้วย
ก็ขอให้มีความสุขขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆนะให้ร่ำให้รวย
ครับครับผมโอเค จบ แล้วเดี๋ยวเสิร์ฟเกลือก่อน